สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้นะครับมาดู รถบัสนะครับ มาจากโคราชเมื่อวานนี้นะครับ คลิปเมื่อวานนี้ก็ต่อมาที่กรุงเทพเลยครับรถ โอ้โหเพียบมากเลยครับอยู่นี่ ไปเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นรถคันไหนบ้างนะครับ ของเรานะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ ผมมาถึงแล้วนะครับเนี่ยฮะคันแรกนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปเลยครับผมเนี่ยฮะ สุสานรถบัสนะครับ แถวนี้นะครับรถใครบ้างนะครับเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากเลยครับ นะฮะ มีแต่ซากรถข้างนั้นเลย ถือว่าเป็นซากไหมครับเนี่ยฮะ บางคันก็ ผุพังหมดแล้วครับ นะฮะ โอ้ จอด เต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะมา สตาร์ทนะครับ มาสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณเกือบ6 โมงแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ของเราคันไหนนี่ โอ้เยอะแยะมากเลยนี่ เก็บหมดแล้วมั้งนี่ โอ้มีแต่รถแบบ สวยๆมากเลยนี่ ไม่ มาตกนี่หมดเลย นี่ฮะ นี่ฮะฝากติดตามด้วยครับ ช่องมาวินนะฮะ <laughs> มากับช่องมาวิน2 คนครับวันนี้เลย มาจากโคราชนะครับ โอ้มีน้องฟ้าใสด้วยนะ แสงเพชรบริษัทแสงเพชร นี่ฮะ เยอะแยะเลยครับ โอ้อยู่นี่ น่าจะ20-30 คันพูดนะข้างในก็มีครับ น้อมเก้า นี่ฮะรถแอร์รถพัดลมส่วนมากจะเป็นรถแอร์เยอะนะครับ ดูนี่นะฮะดู นี่ฮะ ยกหน้ามาก็มี เก็บหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ฮะ ของเราคันไหนครับ นี่ฮะ ข้างในครับ คันไหนเนาะ เนี่ยผู้ดูแล โอ้ สีขาวนี่น่าจะเป็นรถทัวร์จีนนะครับเนี่ย โอ้รถบัสมา ไม่รู้จอดกี่ปีกี่ปีครับ จอดทิ้งไว้อย่างเต็มเลย เนี่ยสายก็เข้าครับ ลูกค้าก็โทรเข้ามานะครับเนี่ย ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ไม่รู้ว่าคันไหนนะครับ ใช่ที่นี่ไหมเนี่ย เขาปักหมุดมาแล้ว บอกว่าเป็นที่นี่นะครับ ดูฮะ อันนี้ก็โอ้ย ท่วมหมดเลย ส่วนมากจะมีแต่รถแอร์นะครับเนี่ยฮะ นครชุมแพวะ อันนี้ โอ้โห รถแอร์ทั้งนั้นเลย รถใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ทรงสวยๆเลยนี่ นี่รถพัดลมคันหนึ่ง เนี่ยฮะรถพัดลมสีม่วงเลย นี่ฮะ ทรงไหนไม่รู้ โอ้อันนี้ชนหน้ามานี่หรือยกมาครับนี่ หนุมาน เนี่ยยกหน้ามาหรือว่าชนหน้ามาไม่แน่ใจนะครับ น่าจะชนมานะครับแล้วก็ยกหน้ามาอีกทีหนึ่งนะครับรถแอร์ เนี่ย ตัวนี้ทำสีไม่เสร็จโดนยึดมาแล้ว น่าจะเป็นรถไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ รถไฟแนนซ์ยึดมานะครับ โอ้คันนี้ยังใหม่ๆเลยนี่ข้างหลังนี่น่าจะเพิ่งเอามาจอดมั้งนี่ ใส่อยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวไปกลับรถก่อน ผมยังหาไม่เจอเลยนะครับรถ เป็นรถไฟแนนซ์ยึดมานะครับ นี่ฮะ สองชั้นก็มีครับ ทองเขาทัวร์รถสองชั้น8 ล้อตอนนี้ ฮะเดี๋ยวกลับรถครับกลับไหนนี่ โอ้โห ตะวันกำลังจะลับฟ้าครับสวยงามมากเลยเนี่ย นี่ฮะ กลับรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ขวามือนี่ยังสวยเลย ขวามือ รถ10 เมตรเนี่ย ยังหาไม่เจอนะครับรถ <laughs> ยังหารถ ที่เขาบอกว่าจะขายยังหาไม่เจอเลยนะครับ นี่ฮะคันขาวๆนี่ยังสวยเลยครับ เบนซ์ตัวนี้2 คันยูดีอีกคันหนึ่งนี่ฮะ แต่รถทัวร์จีนทั้งนั้นแหละครับสีขาวๆผมว่านะ ดู เข้ามาถูกไหมนี่ ฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นการฝากจอดนะครับเป็นรถ ติดไฟแนนซ์ครับไฟแนนซ์ยึดมา แล้วก็มาจอดนี่นะครับเพราะว่ารถดู แล้วไม่ใช่บริษัทเดียวกันเนี่ยนะครับ ว่ารถมาหลาย จังหวัดครับ จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ครับ ดูป้ายแล้วป้ายยังไม่ได้ออกเลย นะฮะป้าย32ป้าย30เนี่ย น่าจะ ยังหาไม่เจอเลยครับรถ หนุนข้างหลังก็มีครับ นี่ฮะ โอ้ คันไหนไม่รู้ ยังไม่เห็นรถพัดลมสักคันเลย เดี๋ยวไปทำ ใช่คันนี้ไหมนี่พัดลม จอมพล ชนะติโชค คันไหนพี่ไอ้ คันนี้ โอ้คันนี้ เนี่ยคันที่เรามา ดูนะครับนางพญา ใช่ไหมนี่ ไฟหน้าวีโก้ โอ้คันนี้ยังสวยอยู่นะครับ เนี่ย ที่เราตามหานะครับคันนี้นะ โอ้ เฟืองท้าย10 น็อต นี่ฮะจะ6 โมงแล้วครับ โอ้เบนซ์ครับ ช่วงล่างเบนซ์เลย คัสซีเบนซ์ สีก็โอเคเลยครับมีกระจกข้างหลังแตกนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทครับ นี่ฮะ รถที่เราตามหานะครับ คันนี้เลย เป็นรถโดนยึดครับมา บริษัทไฟแนนซ์ ก็ ประกาศขายครับ นี่ฮะ นนทบุรี โอ้สียังแจ่มเลยนะครับตัวนี้ ทรงก็พอได้ครับ สีไม่มีแตกเลยนะครับสี ยังไม่มีผุเลยนะสีนี่ สวยดีครับคันนี้ ช่วงล่างเบนซ์นะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย ใครมาขโมยเกียร์นะครับ ยางก็ไม่ค่อยสวยแล้วนี่ยาง1,100น่าจะเป็นการเปลี่ยนยางมานะครับนี่เพราะว่ารถรุ่นนี้ไม่ค่อยใช้ยางแบบ ตรงนี้เท่าไหร่ โอ้เก๋ๆกำลังดีๆอยู่เลย โอ้สวยๆครับคันนี้ ตู้สวยๆเลย นี่ฮะน่าจะเป็นการทำสีมาใหม่แล้วก็ ทำสีมาใหม่แล้วก็แปลงหน้ามามั้งครับ ยางนี่เป็นตาแตกอะ
ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวทางนี้ขอทางนี้เปลี่ยนไปได้
เหรอ
ขอกับคุณ
มันแห้งแล้ว
ได้อยู่ ถ้าจะเอายังไงก็ตกลงราคาอะไรขอ
นี่ฮะ แปลงหน้ามามั้งคันนี้
สภาพ
นางพญาแปลงหน้า น่าจะใช่นะครับ
เครื่องพี่ประกอบไปเลย
มาดูเครื่องกัน อ๋อในโอ้โห เครื่อง <laughs> เนี่ยแต้มสีไว้อยู่ครับ เนี่ยเครื่อง น่าจะเป็น PO9 แล้วครับผม นะฮะ เดี๋ยวดูเกียร์นะครับ ผมรื้ออย่างเดียวนะครับ อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผม รื้อดู เกียร์ดูอะไรนะ นี่ฮะ ภายในเบาะ22
12 เมตรครับพี่ คันนี้น่าจะรถยาว 12 เมตร
ภายใน ก็โอเคครับแต่พัดลมเนี่ยมีการรื้อแล้วก็ลำโพงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เนี่ยโอ้โห อะไร ภายในก็พอได้ครับ เป็นรถจอดนะครับต้องเอาไปตกแต่งหน่อยนะครับคันนี้ มา เดี๋ยวมาลองเอาแบตเตอรี่ใส่ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันไปพร้อมๆกันแล้วครับ ถ้าเครื่องดีก็น่าจะ เก็บครับแต่น่า <laughs> ไม่ขับกลับแน่นอนนะครับ อันนี้ มาลองดูครับ มืดแล้วครับ มืดแล้วมืดแล้ว จีไดเอาครับระบบไฟทำงานไม่ทำงานแล้ว เราเปิดแฟลชก่อน นะฮะ สตาร์ทเรียบร้อยครับ น้ำหายครับเดี๋ยว เอาน้ำมาเติมก่อน มืดแล้วครับ โอ้โหมือเปื้อนหมดแล้วครับ โอ้โหร่องรอย นะฮะข้าวเมา ไม่ใช่ข้าวเมานะครับข้าวเมาครับนะฮะ จอดนานครับโอ้ควันก็ไม่มีเลย เสียงโบมันวีดไหม ฟังเสียงโบดิ โอ้พี่ไอ้เจ้าเรื่องควันข้างหลัง โอ้ควัน คุณนะ ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้รถเปล่าเนี่ย ดูครับเดี๋ยวไปเร่งให้ดู เสียงเทอร์โบก็ทำงานอยู่นะครับ เสียงเทอร์โบทำงานดีครับ แต่ควันเยอะหน่อยครับเพราะว่ารถจอดนานครับ เมื่อกี้นี่ก็เหยียบจำมิดแล้วครับ นี่ฮะ คันนี้ก็จบนะครับเดี๋ยวจะให้รถ ยกอู่ต่อเจริญยนต์นะครับมายกเอานะครับไม่กล้ายกครับ เพราะว่า ระบบไฟมันไม่เดินแล้วครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับผมก็เลยไม่กล้าขับนะครับคันนี้มันจอดรถจอด เดี๋ยวดับเครื่องไว้ครับ นี่ฮะ PO94 นี่ จอดกี่ปีละ จอดกี่เดือนละ ไม่ถึงปี แต่ระบบยางมันก็โอ้อันตราย นี่ฮะเดี๋ยวให้ อู่ต่อเจริญยนต์นะครับมายกนะครับ
เราก็กลับภูเก็ตมาส่งจะลากแพทำแล้วลาก
นี่ฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะ แล้วก็ช่องมาวินเชียงกงนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านครับ กลับคืนนี้เลยครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ไว้แล้วก็ กลับเลยไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ